หนูเกินมา7 บาทเลย
อันนี้ใช่เซลฟี่เหรอ
ว่าหัน
ในมือมา นี่ หาไม่ต้องแล้วอย่างนี้ไปเลย
ต้องกินให้หมด
ต้องกิน
กินหมดอีก
นี่กินมันหนูเลย
ก็เราคนเอ็มจะมีส่วนลดนะคะมีส่วนลดนะพี่กิ๊บ จัดเต็ม
สวัสดีครับผมวันนี้พบกันกับสองสาว ขาดไปอีกหนึ่งสาวไม่เคยพร้อมกันเลยช่วงหลัง เหลือสองสาวเหลือแฮมกับตาลเนาะ วันนี้พี่มีภารกิจให้เล่นบ้านเรามีเซเว่นอยู่ประมาณ5สาขา ที่อยู่ในบ้านเรานะใกล้ๆมันจะมีสาขาตรงข้างเรือนสว่างอนันต์ปตท.ปากคอยตรงเมืองอินแล้วก็ตลาดเหนือตรงเทวดาดีดพินเดี๋ยวพี่จะให้เงินคนละ100 บาทไปเลย แล้วก็มอไซค์ของใครของมันไปเซเว่นสาขาเดียวสาขาไหนก็ได้ที่คิดว่าเราชอบแล้วก็ขอรูปเซลฟี่กับประตูสาขานั้นแล้วก็2ก็คือไอ้100 บาทที่พี่ให้ไปอะซื้ออะไรก็ได้ในเซเว่นอะแล้วก็กลับมาที่นี่พี่ไม่จับเวลาพี่ต้องการความปลอดภัยว่าให้ขับรถปลอดภัยไม่เร่งไม่รีบเอาปลอดภัยที่สุดเอาให้กลับมาถึงที่นี่อย่างปลอดภัยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันในนี้มันจะมี3คำใบ้ อยู่ในนี้ ยังไม่ เดี๋ยวเรามาเปิดพร้อมกันว่าอีกคำใบ้นั้น1 2 3อ่ะ มันจะอยู่ในภารกิจที่เราไปเซเว่นนั้นๆแหละว่าของใครมันจะตรงกับในคำใบ้ที่พี่ให้ไว้3อัน3ข้อ
ภารกิจในวันนี้คือให้เงินคนละ 100 บาทไปซื้อของในเซเว่นอะไรก็ได้ แต่จะมีภารกิจลับอยู่ 3 ภารกิจ โดยผู้เล่นจะไม่รู้ว่าภารกิจคืออะไร ผู้เล่นจะต้องเดาเอาเองว่าภารกิจจะให้ทำอะไร เมื่อเฉลยภารกิจแล้วใครทำตามที่ภารกิจบอกได้ถือว่าได้1คะแนน
ขอปลอดภัย โอเคไหม เนาะ ไป ของตาล100ของแฮม100ไปก่อนไปจัดการในเซเว่นนะ ไอแฮมมาถึงแล้วเดี๋ยวรอตาลแป๊บหนึ่ง ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน
5 minutes later.
มา ไอตาลก็มาแล้วไอแฮมมาก่อน
พี่ไหมหนูถ่ายรูปคนนั้นก็มองพอดีก็
เหมือนกัน
บอกให้ถ่ายครึ่งหัวก็ได้
นะมีบินมีอะไรเรียบร้อยใช่ไหม
เปียก
มีหลักฐานมีบินโอเค
ไปแบบมีรอยหนึ่งอะต้องคิดคำนวณไว้ด้วยอะถ้าเกินก็ไม่มีแล้ว
หนูเกินมา7 บาทเลย
ขอบอกว่า100ก็มีผลกับเกมกับคำใบ้นี้นะ มาเดี๋ยวพี่เปิดคำใบ้แรกก่อนเลย คำใบ้แรกอันนี้
แล้วดูแล้ว มันเป็นมะเขือ
ไม่มีมะเขือ
ใครไปเซเว่นในปั๊มปตทถือว่าชนะ
โอ้โห
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
จริงฮะ
ไม่ได้ไป
มันไกลไป
ใช่ ก็ตอนแรกว่าจะไปแต่ไม่ได้ไปมันไกล
จริงฮะไม่มีใครเอาอย่างนี้ก็ถือว่าไม่สำเร็จภารกิจแรกเองอันนี้ไปตานไปที่ไหน
สวรรค์
ไอแฮมก็ไม่ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไป
มีรูปหลักฐานใช่ปะ
มี
มี
งั้นเดี๋ยวพี่ขอเปิดดู อัน
หนู
นี้ใคร
เห็นแค่หน้า
อันนี้แฮมใช่ไหม
อันนี้หนูไม่ได้ไป
ไปสาขาไหน
ดำริ
มันก็จะไม่ได้อยู่ในปตทแน่นอน
ไม่ใช่
แล้วของตาล่ะ
ของหนูสวรรค์ อนันต์
หสอใช่ไหมสวรรค์โรงเรียนสวรรค์นั้น
ค่ะมีอีกนี่
ก็ อันนี้ใช่เซลฟี่เหรอ
จะเตรียมตัวก็ไม่ได้แขนไม่ถึงแล้วคนก็เยอะมากด้วยอ่ะ
สรุปคือคำใบ้แรก สถานที่เซเว่นที่พี่อยากให้ไปก็คือไม่ตรงเลย ไม่สำเร็จแบมือมา คำใบ้แรก แบมือมา นี่ ตาไม่ต้องแล้วอย่างนี้ไปเลย เอาถือว่าไม่สำเร็จ คือ ตาลแบมือมา คือที่พี่จะให้ไปในปั๊มปตทเพราะว่ามันกว้างแล้วจอดรถง่าย ที่พี่คิดอย่างนั้นนะ
มาหนูคิดว่ามันไกลคนมันเยอะ
แล้วก็
ใช่
มันก็เลยไปตรงกันแล้วมันออกจากออฟฟิศเรายูเทิร์นแล้วก็ตรงอย่างเดียวที่พี่คิดไว้อย่างนั้นนะ อันแรกถือว่าไม่สำเร็จนะต่อไปเปิดอันที่สอง อันที่สอง
มาแกมาแกอะไรอะ
มะอะไรเมื่อกี้อะไรมะเขือมะเขือ อันที่สอง นี่
ไปใช้เงินซื้อ40 บาท
โอ้โห ใครใช้เงินซื้อถึงแค่40 บาทชนะไงเราใช้ตั้ง100อะเราใช้ตั้ง100อะ
เราใช้ตั้ง100อะ
ใกล้เคียง40 บาทที่สุดอ่ะถือว่าชนะ
ก็
อ๋อคือ
พี่ตาลแค่100 เดียว
ราคาของเหรอ
ใช่
ราคาของที่ชิ้นละ
ราคาของ
ใช่เอ๊ะก็ของทั้งหมดที่ซื้อหนึ่งบินนะ
โอ้โห ก็ไม่มีแค่นั้น
หนึ่งบินนะ
หนึ่งบินต่อ40 บาทไง
หนูร้อยนึง
ตานเท่าไหร่
ร้อยนึง
ร้อยพอดีเลยอะ
เป๊ะหนูคำนวณเลยนะ
แม่ใช้เงินพอดีนะ ไอแฮมมา
107 บาทหนูอะ
7 บาท
เกินไปอีก
แล้วก็หนูมีตังค์ไปร้อยนึงอะแล้วก็หนูไม่มีส่วนเกินนะ
เอาให้พอดีร้อยเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
คิดว่าแบบพี่ต้องให้100นึงต้องให้ได้พอดี100แล้วชนะแน่นอนเลยใช่ไหม
ก็
คิดว่าอย่างนั้นใช่ไหม
พี่ไม่ได้บอกว่าไม่ถึงร้อยพี่บอกว่าซื้ออะไรก็ได้
ใช่
100 บาท
100 บาท
ใช่
แต่ไม่ได้บอกว่าหมดหรือไม่หมดใช่
ใช่
ไอเรารอเลยรอหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเลยไอ้นี่เกินอีก107 บาทออกทุนเพิ่มอีก คือจริงๆ40มันก็จะให้ตรงเป๊ะเลยมันก็ไม่ได้เหรอก็ต้องใกล้เคียงที่สุดอะแต่นี่ก็ใช้หมด100อันนี้ใช้เกิน จุดประสงค์
อันนี้ไก่สุดแล้วเนี่ยไก่เนี่ยไก่เนี่ย
เดี๋ยวค่อยวัดกันอันท้ายอีกอันนึงเดี๋ยวมีใบท้ายอันนี้เก็บไว้ไปพิจารณาก่อน100ไหนดูบินดิ
นี่100
107 บาท ตอนแรกมัน120มันลดมาอีกเหลือ107 บาท
เหลือลดด้วย <laughs> คือ
ไม่มีส่วนลดเลยนะเป๊ะๆเลยนะ
ตังค์ไม่เหลือกันเลย100
เรามีคิดว่าโอ้โหของที่ซื้อไปจะต้องแบบต้องกินให้หมดอ่ะ
ต้องกิน
เมื่อกี้หมดอีก
ใช่นี่กินมันหมูเลย
เราต้องคิดอย่างเงี้ย
แล้วซื้ออะไรมาซื้อแบบที่คิดว่ากินง่ายๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมใบที่2ที่ให้ใช้40 บาทเพราะว่าก็ในยุคนี้ยุคประหยัดเนาะพี่ก็อยากให้เหลือเก็บ60ใช้40ไอ้ที่ใบที่2คือแบบดูมีสาระหน่อยไง แต่เราอะ
จัดเต็ม
เรา
เต็มเลยทุกวัน
ถ้าจะให้ใกล้เคียงก็คือตาลใช้100ของเราก็เกิน ก็ดู ใกล้เคียง40แต่แบบไม่มีคำว่าใกล้เคียง <laughs> เดี๋ยวใบที่3เลยก็
ใครซื้อของ
ง่ายๆใครซื้อของกินถือว่าชนะ
จะกินอ่ะ
ส่วนมากก็ของกินทั้งคู่ป่ะ
ใช่
ใช่
ของกินมีของใช้ไหม
ไม่มี
ไม่มี
ของกินทั้งคู่เลย
ใช่
งั้นนับจำนวนชิ้น
โอ้โห
ใครเยอะนี่หรอ
ใครได้จำนวนชิ้นเยอะกว่ากันชนะไป
น้องเฮียม
หนูไง
ปริมาณแฮมเอาออกมา
สอง หนูหกเจ็ดนู่น
ขนม เฮ้ยนมด้วย เอา
หมดแล้ว หนูเยอะกว่า
ของตาลมี
มีน้ำมีช็อกโกแลต
<laughs> มีช็อกโกแลต
มีมัดเมลโล่มีเยลลี่มีนมเปรี้ยว
น้อยกว่าแฮมเห็น
พอลงคนพี่เอ็มจะมีส่วนลดนะคะมีส่วนลดนะพี่คิดดู หนูต้องคำนวณอ่ะเพราะหนูไม่ได้เอาตังค์ไปเกิน
คือไอ้ใบที่3อ่ะซื้อของกินพี่ก็กะว่าให้ได้อิ่มท้องจะซื้อของใช้กลัวจะเป็นของฟุ่มเฟือยอะไรเงี้ยอันนี้ก็อยากให้กินให้อิ่มก็อันเนี้ยใครซื้อของกินเยอะก็คือแฮมซื้อเยอะแฮมก็ชนะไปใบที่3ตาลก็แพ้แล้วตีใบที่2อ่ะตาล100ใกล้เคียง40 บาทตาลชนะเสมอกัน 1-1เพราะไอ้ใบแรก
เสมอกัน
เราไม่ตรงเลยสาขาในปั๊มปตทเราไปไหนกันก็ไม่รู้ เสมอกันไป 1-1พร้อมกับหัวงอกหน้างอกหน้าขาวกันไปโอเค อันนี้เดี๋ยวขนมพี่ให้กลับบ้านเลย เนาะแล้วก็เดี๋ยวรับรางวัลกันหลังไมค์ โอเคไหม เนาะสำหรับคลิปนี้ก็สนุกสนุกใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง
IJ Channel
IJ Channel
บ๊ายบาย
ผู้เสื้อ
ใช่เราซื่อมากมาก
ร้อน
มันไป107 บาทอีก